สวัสดีครับผู้ติดตามทุกท่านแล้วก็พ่อยกแม่ยกของผมที่ติดตามของผม แรกเริ่มเดิมทีอยู่แล้วนะครับ ก่อนอื่นที่จะเข้าในภาคนี้หรือว่าตอนนี้นะครับ ศึกบางระจัน ที่ใคร หลายๆคนเนี่ย อาจจะได้เรียน ตอนที่เป็นนักเรียนหรือว่าตอนเป็นนักศึกษาอยู่เนี่ยนะครับมันก็มีให้เรียนอยู่ นะครับ คือก่อนอื่นเนี่ยผมก็จะมาพูดก่อนก็คือว่าผมไม่มาบิดเบือนประวัติศาสตร์อย่างใดนะครับก็ผมก็ว่าไปตามตำราการอ้างอิงที่มาจากตำราการจดบันทึกของบรรพบุรุษของเรานะครับที่จดบันทึกเอาไว้ในการรบ ของชาวบ้านบางระจันที่ แตกแขนงออกมาที่ไม่เหมือนใครนะครับ หรืออาจจะประมาณว่า ความจริง ตื้นลึกหนาบางที่ไม่มีใครรู้นะครับรวมถึงลูกหลานคนไทยในปัจจุบันนี้นะครับก็ยังคิดว่าบางระจันการรบ7ครั้งก็คือบางระจันแตกนะครับแล้วก็พ่ายแพ้ไปนะครับ การรบในครั้งนั้นนะครับมันก็ มีบางสิ่งบางอย่างที่ คนไทยหลายคน ไม่เคยรู้มาก่อนนะครับผมต้องขอเรียนตามตรงก่อนนะครับว่าผมนี่ไม่ได้มาบิดเบือนประวัติศาสตร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับหากท่านผู้ รู้ทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูเข้ามาฟังเนี่ยนะครับ ผมต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับผมก็ว่าไปตามตำราที่ผมไปอ่านมานะครับจะจริงไม่จริงนะครับไม่ว่าจะตำราของผมที่ผมไปอ่านมา หรือตำราของท่านที่ท่านไปศึกษามาสุดท้ายแล้วนะครับ มันก็ แค่การคาดการณ์หรือเปล่า หรืออาจจะการสันนิษฐานนะครับที่ถูกเขียนขึ้นมานะครับเพราะว่าท่านและผมนะครับไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ฉะนั้นแล้วมันจะไปยืนยันได้ 100% ไม่ว่าจะตำราผมหรือว่าตำราท่านจะไปยืนยัน 100% ไม่ได้นะครับเพราะว่าเราเกิดไม่ทันแล้วก็เราไม่ได้ไปอยู่ในเหตุการณ์นะครับ การรบ ของบ้านบางระจันนะครับที่ทุกคนรู้นะครับอันนี้ ก็ทราบกันดีก็คือว่า7ครั้งนะครับแม่ทัพของพม่าเท่าที่ผมจำได้ก็จะมีแม่ทัพอาคาปันคยีจิกแกแล้วก็สุรินทร์ขจอของรวมถึงคนสุดท้ายที่ชื่อว่า สุกี้พนายกองหรือคนมอญที่อาสาที่จะมาตีบ้านบางระจันแตกนะครับขันอาสาแม่ทัพใหญ่คือเนเมียวศรีหบดีนะครับ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2308 จนถึงปีพ.ศ. 2310 นะครับก็ถึงการอวสานของกรุงศรีอยุธยานะครับแต่ก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะแตกเนี่ยนะครับทัพทางเหนือของพม่าเนี่ยนะครับที่มีแม่ทัพใหญ่ที่ชื่อเนเมียวศรีหบดีเนี่ยนะครับ คือยกทัพไล่ตีลงมานะครับจากทางเหนือแล้วก็มันก็จะมีทัพทางใต้อีกนะครับที่ตีขึ้นมาจากทางใต้นะครับเพื่อ ตัดขาด หัวเมืองต่างๆนะครับตัดขาดทำลายหัวเมืองต่างๆเพื่อไม่ให้มาสมทบหรือว่ารวมกำลังช่วยเหลือกรุงศรีอยุธยาประมาณว่าจะปล่อยให้กรุงศรีอยุธยานั้นลอยแพนะครับไร้การช่วยเหลือจากหัวเมืองต่างๆนั่นคือยุทธศาสตร์ของเขานะครับยุทธศาสตร์ในครั้งนี้ก็คือว่าน้ำหลากไม่หนีนะครับ แม่ทัพทางใต้ก็ชื่อแม่ทัพมังมหาราธานะครับก็ตีตั้งแต่ใต้ขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะไปเจอกันอยู่ที่กรุงศรีอยุธยาแล้วก็พอไปถึงกรุงศรีอยุธยานะครับก็จะชักปีกกานะครับล้อมกรุงศรีอยุธยาตั้งค่ายขึ้นอย่างที่คนรู้นะครับ ทีนี้ทัพของมังมหาราธาเนี่ยเดินทางมาเรื่อยๆนะครับก็มาตั้งค่ายอยู่ที่วัดศรีกุ๊กนะครับ ทางไปสุพรรณบุรีทีนี้ทางทัพของที่มาทางเหนือเนี่ยของแม่ทัพเนเมียวศรีหบดีเนี่ยก็ ตั้งทัพอยู่ที่ แม่น้ำประสบอะไรนี่แหละที่เท่าที่ผมจำได้นะครับ ปากน้ำประสบ อะไรทำนองนี้นะครับถ้าพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยนะครับก็จำผิดจำถูกหรือเปล่าแต่ว่าน่าจะไม่เกินนี้แหละไอ้แม่ประสบอะไรสักอย่างนี่แหละครับ คือ การเดินทัพนะครับมันทำให้ล่าช้านะครับเพราะว่า มีเรื่องระแคะระคายเข้าหูนะท่านแม่ทัพเนเมียวศรีหบดีเนี่ยนะครับว่ามีชาวบ้านนะครับอยู่กลุ่มหนึ่งนะ คือตั้งกองนะครับปล้น ตีค่ายพม่านะครับไม่ว่าพม่าเนี่ยนะครับจะออกไปปล้นหรือไปทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับในการหาข่าวหรือว่าไปปล้นเสบียงเนี่ยก็ถูกชาวบ้านกลุ่มนี้ครับลวงไปฆ่านะครับแล้วก็มันทำให้ท่านเนเมียวสิงหบดีคิดว่ากองพม่า กองชาวบ้านพวกนี้นะครับเป็นชาวบ้านสามัญชนคนธรรมดาที่ปล้นค่ายพม่ากินไปวันๆนะครับก็ส่งทหารไปจาก100นะครับเป็น200 300แล้วก็เป็นหลักพันนะครับสุดท้ายก็จนหลักหมื่นอันนี้คือคร่าวๆจนสุดท้ายก็เป็น สุกี้พนายกองมาขันอาสานะครับในการศึกแต่ละครั้งเนี่ยที่ทุกคนรู้เนี่ยพม่านะครับก็สูญเสีย แม่ทัพหรือว่านายกองไปหลายคนเหมือนกันแล้วก็รวมถึงขุนทหารต่างๆนะครับ จนเรื่องระแคะระคายนะ ทำยังไงก็ไม่มีวันชนะค่ายบางระจันแล้วก็ทำให้ค่ายบางระจันนั้น เป็นที่เลื่องลือนะไปทั่วทั้งแผ่นดินเลยนะครับชื่อเสียงโด่งดังไปไกลทำให้ผู้คนทั่วทุกสารทิศนะครับมาอยู่รวมกันที่ค่ายบางระจันนะครับจาก100ก็กลายเป็นหลักพันนะครับมีจำนวนหลายพันคนเข้ามาอาศัยอยู่ สุดท้ายแล้วนะครับบ้านบางระจัน ก็แตกแต่ก่อนหน้านี้เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบ้านบางระจันเนี่ยนะครับทำไมเขารบกันมาตั้ง7ครั้งเนี่ยนะครับทำไมเขาถึงชนะมาโดยตลอดนะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับหรือการจดบันทึก ที่ผมไปอ่านมาเนี่ยนะครับ คือ จะบ่งบอกได้ว่าในสมัยนั้นนะเครื่องรางของขลังนะครับไสยศาสตร์ต่างๆรวมถึงพระ ธรรมโชติเนี่ยพระเกจิเนี่ยนะครับที่คอยปลุกเสกเครื่องรางของขลังไม่ว่าจะเป็นผ้าประเจียดตะกรุด หรือเครื่องรางต่างๆที่คนรู้นะครับจริงๆมันมีมากกว่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ่นพยนต์กุมารอะไรเนี่ยพระธรรมโชติเนี่ยไม่ว่าชาวบ้านเนี่ยจะมาขออะไรเนี่ยแกให้หมดนะครับแกให้หมดเพราะว่าแกรักชาวบ้านแล้วก็สงสารชาวบ้านนะครับ ข้าวเสบียงนะครับก็แทบจะไม่มีกินเลยนะครับ อันที่จริงอ่ะผมอยากจะบอก คือชาวบ้านบางระจันเขาฟันแทงไม่เข้านะครับฟันแทงไม่เข้าเพราะว่า พระธรรมโชติ มีว่านอยู่2ชนิด นะครับฟังให้ดีนะครับผมไม่ได้มาบิดเบือนนะนี่คือเริ่มที่จะไม่เหมือนกับที่ผู้คนไปรู้มานะครับมีว่านอยู่2ชนิด ว่านนั้น เป็นหัวใหญ่ๆประมาณนี้นะครับ เป็นหัวใหญ่ๆ แล้วก็ว่านอันที่หนึ่งเนี่ยก็คือว่านกัน ทุกอย่างกันคุณกันของกันทุกอย่างเลยก็คือฟันแทงไม่เข้านะครับ แล้วก็อีกว่านหนึ่งว่านแก้นะครับ ทุกๆครั้งที่ชาวบ้านไปออกรบเนี่ยนะครับพระธรรมโชติเนี่ยจะแกะว่านให้นะครับจะแกะว่านให้หรือเอาไปผสมน้ำนะครับ ผสมน้ำหรือว่าเอาไปฝังไว้ตามร่างกายหรือว่าให้ชาวบ้านกินทีละนิดทีละนิดทีละนิดไม่เยอะนะนิดเดียวนะครับเอาไปผสมน้ำกินก็ได้นะครับมันก็จะเป็นทั้งว่านกันว่านแก้นะครับที่แช่ไปในน้ำแล้วให้ชาวบ้านเนี่ยดื่มกินเข้าไปพอดื่มกินเข้าไปปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดว่าถูกพม่าฟัน แทงหรือว่ายิงมันก็จะไม่เข้าไม่ระแคะระคายผิวเลยนะครับแล้วก็อันนี้คือว่านกันส่วนพุทธคุณทางว่านแก้ที่กินเข้าไปเนี่ยพร้อมๆกันกับว่านกันว่านแก้เนี่ยกินเข้าไปพร้อมๆกันเพราะว่าผสมน้ำนะครับ พอเวลา ข้าศึกเนี่ยเขาก็มีของนะครับเขาก็มีของเขาก็มีการสักยันต์เขาก็เล่นของเหมือนกันพม่านะครับอย่างที่ผมเคยพูดไปในหลายๆคลิปแล้วนะครับพอเวลาเราฟันไปเนี่ยนะครับถ้าเป็นคนธรรมดานะครับที่ฟัน ลงดาบลงไปเนี่ยมันก็จะทำให้ ไม่ระแคะระคายผิวของพม่าเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้าได้กินว่านนี้เข้าไปทั้งกันทั้งแก้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเหนียวแค่ไหนนะครับก็ ลุยหมดนะครับก็คือฟันแทงเข้าหมดเลยนะครับ นั่นคือที่ผ่านมาพระธรรมโชติก็ได้ทำพิธีแบบนี้ให้นะครับก็คือ ปลุกเสกเครื่องรางของขลังให้แล้วก็เจริญพระพุทธมนต์นะครับแล้วก็ ทำพิธีกรรมเกี่ยวกับไสยศาสตร์รวมถึงว่านกันว่านแก้ที่ไม่มีใครเคยรู้มาก่อนนะครับแต่ในการจดบันทึกนั้นได้ จดเอาไว้นะครับว่ามีว่านกันว่านแก้ทุกๆครั้งที่ชาวบ้านออกรบ แม้ว่าคนจะน้อยทำไมเขาชนะก็เพราะแบบนี้ไงนะครับ ยิงเท่าไหร่ฆ่าไปเท่าไหร่ฟันไปเท่าไหร่แทงไปเท่าไหร่นะก็ไม่มีเข้านะครับฟันแทงไม่เข้าถึงอาจจะมีผู้คนล้มตายไปก็จริงแต่ก็คือว่าเป็นคนที่ไม่มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับอันนั้นคือเขาระบุไว้แบบนี้นะครับคนที่ไม่ยอมไปกินเพราะว่าไม่มีความเชื่อนะครับว่าว่านเนี่ยคงจะไม่กันไม่แก้ก็เหมือนคนปัจจุบันเนี่ยมันก็มีทั้งคนที่เชื่อและก็คนที่ไม่เชื่อส่วนคนที่ไม่เชื่อก็ออกไปสู้รบนะครับก็ไปตายนะครับส่วนใครที่เชื่อนะครับที่กินว่านนี้เข้าไปนะครับ ถ้ายังไม่ถึงคราวนะครับถ้ายังไม่ถึงคราวก็ ฟันแทงไม่เข้าไม่ว่าจะศาสตราวุธใดก็ฟันแทงไม่เข้านะครับเนาะแล้วทีนี้ก็คือว่านั่นแหละคือเป็นเหตุให้ชาวบ้านบางระจันชนะมาโดยตลอด นึกออกยังนะครับทีนี้เอ้าแล้วทำไม ถึงแพ้ล่ะถ้าว่ามีว่านชนิดนี้นะครับ เมื่อกองทัพพม่านะครับส่งกองทัพมาปราบปรามหมู่บ้านบางระจันกี่ครั้งกี่ครั้งนะคือให้ทุกท่านลบออกไปเลยนะครับคือลบข้อมูลออกไปที่ว่าลบ7 ครั้งนั้นอย่างที่ผมพูดตอนที่แล้วนะครับ ตอนที่แล้วหรือว่าตอนก่อนหน้านี้นะครับรวมถึงตอนนี้ด้วยผมกำลังจะบอกว่ากองทัพพม่าเนี่ยเขาไม่ได้ส่งมาแค่ครั้งครั้งเดียวหรือว่า7 ครั้งอย่างที่เรารู้จะส่งมาตลอดนะครับก็คือว่าชาวบ้านเนี่ยจะถูกพม่านี่ละลานหรือปล้นอยู่ตลอดนะครับมันก็เลยทำให้ชาวบ้านเนี่ยสร้างความโกรธแค้นชิงชังแล้วก็รวมตัวกันไปอยู่ที่บ้านบางระจันนะครับไอ้บ้านบางระจันเนี่ยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยก็ยังไม่ได้มีไอ้นี่นะแบบล้อมเหมือนในหนังที่เราเห็นนะครับยังไม่มีเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเป็นฉากๆนะครับ ทีนี้เนื่องด้วยแม่ทัพพม่าเนี่ยส่งกองทัพมาเท่าไหร่ พม่าเนี่ยก็แตกพ่ายกลับไป แพ้ทุกรอบนะครับแพ้ทุกรอบจนมาถึงไอ้ซุกี้พนายกองเนี่ย ที่มันขันอาสานะครับมันก็จับคนไทยไว้นะครับพอมันจับคนไทยบางคนนะครับก็ไปเข้ากับพม่าก็มีนะครับที่หนีมาเนี่ยบางคนก็จะหนีไปกรุงศรีแต่ก็ถูกจับไว้บางคนก็จะหนีไปบ้านบางระจันก็ถูกจับไว้นะครับแม้กระทั่งคนที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นนะครับอาจจะเป็นคนบางระจันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะเขาไม่ได้ระบุชัดเจนขนาดนั้นก็คือไปเข้ากับพม่า จะเนื่องด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับไปเข้ากับพม่าเสร็จปุ๊บ พม่าก็เอาเงินเอาทองไปล่อนะครับหรือไม่บางครั้งก็จับลูกไปเป็นตัวประกันว่า หาสาเหตุมาให้ได้ว่าทำไม ชาวบ้านพวกนี้ทำไมถึงฟันแทงไม่เข้าแม้นว่าจะมีกำลังพลที่น้อยกว่าทำไมมันเก่งจังนะครับไอ้เรื่องฝีไม้ลายมือเนี่ยมันเก่งอยู่แล้วนะครับชาวบ้านบางระจันนี่เรายกย่องเลยนะครับบรรพบุรุษของเราเนี่ยมีฝีมือในการต่อสู้นะครับแต่ดาบเนี่ยไปสู้กับปืนเนี่ยเป็นใครใครก็คิดว่ายังไงก็ต้องแพ้นะครับแล้วก็กำลังพลเนี่ยนะครับ ส่วนมากแล้วจะเป็นชาวบ้านซะส่วนใหญ่นะครับมันก็ ไม่มีทางที่จะไปชนะทหารได้แน่นะครับ บวกลบคูณหารแล้วยังไงก็แพ้นะครับแถมยัง หนังเหนียวอีกต่างหากนะครับฟันแทงไม่เข้า จนชาวบ้านคนนั้นนะครับไปที่ไปเข้ากับพม่านะก็บอกนะครับว่ามีพระ ธรรมโชตินะครับที่คอยปลุกเสกหรือสร้างเครื่องรางของขลังให้กับนักรบบางระจันรวมถึงการ ออกรบทุกครั้งเนี่ยพระธรรมโชติเนี่ยจะแกะว่านหรือแบ่งว่านเนี่ยผสมน้ำหรือว่าให้กินสดๆเลยนะครับพอเวลากินว่านนี้เข้าไปก็อย่างที่ผมบอกไปมันเป็นว่านการว่านแก้นะครับไม่ว่าท่านจะเหนียวขนาดไหนนะครับ ก็ถูก ฟันแทงหรือว่ายิงเข้าจนได้นะครับรวมถึง ไม่ว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะใช้ศาสตราวุธใดนะก็ไม่สามารถระแคะระคายผิวของนักรบบ้านบางระจัน เมื่อเรื่องมันไปถึงหูซุกี้พนายกองฉะนั้นแล้วนะครับเขาก็ให้คนไทยคนนั้นนะครับโดยให้เหตุผลว่าถ้าช่วยไปขโมยว่านนั้นมาได้นะครับเขาจะเอาเงินทองผ้าผ่อนให้แล้วก็คือ หลอกล่อประมาณนี้นะครับพอคนไทยเชื่อนะครับก็ไปทำตามอย่างที่ซุกี้พนายกองคนนั้นนะครับและทีนี้ก็ได้เข้าไปที่หมู่บ้านบางระจันทำทีว่าตัวเองหนีมานะครับ ทำทีว่าตัวเองหนีมาพอหนีมาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ ดูจังหวะที่พระธรรมโชติเผลอนะครับก็เข้าไปขโมยว่านนะครับ พอเข้าไปขโมยว่านเสร็จปุ๊บนะครับ ก็ออกมาที่พม่านะครับแล้วก็ไปรู้ว่าต้องแก้วิชายังไงนะครับก็ไปสืบมาจนรู้หมดไส้หมดพุงว่าจะต้องไปแก้วิชาอาคมยังไง แล้วก็ไปบอกพม่าจนหมดไส้หมดพุงเลยนะครับพอพม่ารู้นะครับแล้วก็ได้ว่านสองชนิดนี้มาอยู่ในมือนะครับแน่นอนนะครับ พอหมดประโยชน์แล้วนะครับ คนไทยที่มาเข้าด้วยนะครับคนไทยที่หักหลังคนไทยด้วยกันก็ถูกพม่าฆ่าตายรวมถึงลูกเมียอื่นๆนะครับถูกฆ่าตายจากนั้นการวางแผนที่จะโจมตีบางระจันนะครับก็กำเนิดเกิดขึ้นตามที่เรารู้มานะครับ ทีนี้ เมื่อ พระธรรมโชตินะครับกลับมานะครับพอจะออกรบเนี่ยนะครับจะต้องประกอบพิธีกรรมอย่างที่ผมเคยพูดมาว่านนั้นหายไปนะครับพอว่านนั้นหายไปชาวบ้านนะครับก็ เสียขวัญนะครับเสียขวัญ ผมขอพักตรงนี้ไว้ก่อนนะครับทีนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องปืนใหญ่นะครับปืนใหญ่ในขณะที่บางระจันนั้น ส่ง คนไปขอปืนใหญ่ที่กรุงศรีอยุธยาที่ทุกท่านเนี่ยเคยรู้มาอยู่แล้วนะครับ พอไปถึงที่อยุธยานะครับ ว่าจะไปขอปืนใหญ่เพื่อที่จะมาต่อต้านกองทัพพม่านะครับที่เทกำลังกันมาทางเหนือนะครับสรุปแล้วก็คือ กรุงศรีอยุธยาเนี่ย กิ่มเกรงว่า จะถูกปล้นเสียกลางทางหรือเหตุผลนานาประการสรุปแล้วก็คือไม่ให้นะครับชาวบ้านบางระจันก็กลับไปนะครับ ที่หมู่บ้านของตัวเองไปสู้ข้าศึกนะครับ ตามมีตามเกิดตามอาวุธที่ตัวเองมีพอเรื่องเนี่ยจุดนี้แหละพอเรื่องมันไปถึงหูของขุนน้ำขุนนางหรือว่าเจ้าพญาคนอื่นๆรวมถึงทหารคนอื่นเนี่ยนะครับ ก็มีทั้งคนดี และคนไม่ดีนะครับ แต่เวลานั้นนะครับคนไม่ดีนะครับคนชั่วนะครับกลับได้ดีแล้วก็ขึ้นเป็นใหญ่มีอำนาจนะครับมันก็เลยทำให้การศึกการรบเนี่ยการบริหารบ้านเมืองเป็นไปด้วยความยากนะครับเรื่องนี้นะครับที่ว่าทหารมาขอปืนใหญ่เนี่ยก็เข้าหู กองทัพพญาเหล็กที่ผมเคยพูดไปนะที่ในคลิปกองทัพพญาเหล็กนะหรือว่าทหารพญาเหล็กที่ขันอาสาที่จะมากอบกู้แผ่นดินหรือช่วยบ้านบางระจันเนี่ยนะครับก็หนีออกจากกรุงศรีเหมือนกันนะครับแต่ว่าแกเป็นพญาเหล็กที่แบบว่าคนไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับก็พาพรรคสมัครพรรคพวกนั้นออกจากกรุงศรีอยุธยานะไม่ต่างจากพระเจ้าตากเลยพระเจ้าตากก็ไปเหมือนกันนะครับแล้วก็พญาเหล็กก็ไปแต่ผมไม่รู้นะครับว่าใครไปก่อนไปหลังนะครับก็ไป แล้วก่อนหน้านั้นนะครับมันมีทหารนะครับที่เรารู้มาอันนั้นเป็นความจริงตรงกันอยู่นะครับทหารที่ ออกมาจากวังเพื่อที่จะมาหล่อปืนใหญ่ให้นะครับอันนั้นจริงนะครับเขาก็มานะครับพอเขาก็มาเสร็จปุ๊บเนี่ยชาวบ้านก็รวบรวมนะครับรวบรวมโลหะศาสตราวุธต่างๆเนี่ยนะครับก็ไปรวบรวมโลหะมาได้แล้วก็หล่อนะครับพอหล่อเสร็จปุ๊บเนี่ยในหนังคือปืนมันร้าวแล้วก็เอา ผ้าจีวรใช่ไหมที่ผมเห็นเป็นสีส้มๆแล้วก็เอาขึ้นไปบนเชิงเทินแล้วก็ยิงแล้วก็ปืนแตกใช่ไหมแต่ในการจดบันทึกนั้นก็คือว่าปืนยังไม่ทันได้ยิงเลยครับอันนี้คือผมต้องอธิบายให้เข้าใจก่อนว่าผมไม่ได้มาบิดเบือนนะครับขออภัยด้วยท่านที่ทำหนังออกมาน่ะดีอยู่แล้วนะครับผมขอชื่นชมนะครับแต่ว่าผมว่าไปตาม การจดบันทึกของผมเท่านั้นเองนะครับการจดบันทึกที่ผมไปอ่านมา พอมาหล่อปืนนะครับหล่อปืนได้กี่กระบอกนั้นก็ไม่แน่ใจนะครับพอหล่อเสร็จปุ๊บเนี่ยปืนมันร้าวมันแตกเหลือแต่ด้ามนะนิดเดียวเองนะครับ ทีนี้ไหนจะว่านถูกขโมยนึกออกไหมนะครับ ทหารพวกที่มาหล่อปืนให้นั้นก็ต้องกลับเข้าวังนะครับเพราะว่ามีเวลาไม่นานเพราะว่าข้าศึกนะมันก็เริ่มกระชับกระชับกระชับเข้ามานะครับตัวเองก็ต้องกลับไปรักษาพระนครปกป้องพระนครนะ ทีนี้ก่อนที่จะมีเหตุการณ์ตรงนี้ผมขออภัยด้วยบางทีผมอาจจะ ข้ามขั้นตอนนะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่สายเกินไปนะครับในชั่วโมงนั้นที่ว่าชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านที่ลุกขึ้นต่อสู้นะครับ กองทัพพม่าด้วยอาวุธที่ตัวเองมีอยู่นะครับมันมีทหารอยู่ประเภทหนึ่งมาอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับซึ่ง มาเนี่ยไม่ได้มาช่วยนะครับ มาจับชาวบ้านข้อหา คือซ่องสุมกำลัง ข้อหามีอาวุธนะครับที่ไม่ได้รับอนุญาตจากทางการประมาณนี้อันนี้คือพูดศัพท์สมัยใหม่ให้เข้าใจนะครับก็คิดเอาแล้วกันนะครับขนาดชาวบ้านบางระจันเนี่ยนะครับเขาต่อสู้เพื่อที่จะปกป้องกรุงศรีอยุธยาปกป้องบ้านเมืองปกป้องแผ่นดินนะครับมันก็ยังมีนายทหารเร็วๆจำพวกนี้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับคนชั่วมันได้ดีนะครับบ้านเมืองมันก็เลยแย่นะครับการบริหารบ้านเมืองสำหรับผู้ที่คิดดีนะครับแต่ยศน้อยกว่าอำนาจน้อยกว่ามันก็เลยเป็นไปด้วยความลำบาก ขนาดข้าศึกมาล้อมบ้านล้อมเมืองนะครับยังมี ความมานะนะครับออกมาเพื่อที่จะมาจับชาวบ้านบางระจันนะครับแต่เหตุการณ์ในครั้งนั้นนะครับก็เกือบจะสู้รบกันเพราะว่าชาวบ้านบางระจันเขาก็ไม่ยอมนะครับวันนี้เป็นไงก็เป็นกันนะครับถ้าจะสู้ก็สู้กันไปเลยนะครับเอาให้คอขาดบาดตายกันตรงนี้เพราะว่าเขาทำคุณเพื่อบ้านเมืองเหตุผลก็เพราะว่าเขาทำคุณเพื่อบ้านเมืองเพราะว่าไม่มีทหารที่ไหนมาปกป้องเขาเลยเขาก็จะต้องปกป้องลูกเมียปกป้องครอบครัวของเขาไอ้ตรงนี้นะครับท่านผู้ฟังก็เก็บไปคิดเอาละกันนะครับผมไม่พูดล้วงลึกนะครับเดี๋ยวมันจะไปกระทบกับใครหลายๆคนนะครับอันนี้คือผมพูดในตำราที่เขาพูดถึงนะครับว่ามันมีเหตุการณ์ที่ นายทหาร ในสมัยนั้นขุนน้ำขุนนางชั้นผู้ใหญ่นะครับแล้วก็พาสมัครพรรคพวกออกมาเพื่อที่จะมาจับชาวบ้านบางระจันในข้อหาซ่องสุมกำลังแล้วก็มีศาสตราวุธอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งในกฎหมายในสมัยนั้นนะครับก็คือผมต้องพูดให้เข้าใจก่อนว่า คือชาวบ้านเนี่ยนะครับ บางยุคบางสมัยนะชาวบ้านเนี่ยจะมาพกอาวุธอย่างนี้ไม่ได้นะครับเขาจะถือว่าก่อการกบฏนะซึ่งในสมัยนั้นในตอนนั้นหมู่บ้านบางระจันนะก็มีเป็นหลายพันคนนะครับหลายพันคนไม่รู้ว่าชาวบ้านกี่บางต่อกี่บางเนี่ยก็มีศาสตราวุธมีดาบมีปืน แล้วก็มีศาสตราวุธแบบ จอบเสียมอะไรพวกนี้นะครับมันก็เลยทำให้เขาเน่ะ อ้างได้ว่ามีข้อหาในการซ่องสุมกำลังแล้วก็มีศาสตราวุธโดยไม่ได้รับอนุญาตก็จะจับนะครับทีนี้ชาวบ้านเขาก็ลุกฮือขึ้นนะครับเกือบได้ฆ่ากันเหมือนกันสุดท้ายแล้วนะครับนายทหารแล้วก็เจ้าพญาขุนน้ำขุนนางที่มาในครั้งนั้นนะครับก็ต้องถอยกลับไปเพราะว่าถ้าชาวบ้านลุกขึ้นสู้จริงๆนะครับก็คงสู้ไม่ได้เพราะว่า ชาวบ้านเยอะกว่านะครับ นั่นคือมันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากนั้นพอทหารพวกนี้กลับเข้าวังเสร็จนะครับแล้วก็ทหารที่มาหล่อปืนให้พอรู้ว่าปืนแตกนะครับเขาก็กลับเข้าวังเหมือนกัน ส่วนทางด้านพญาเหล็กเนี่ยก็เดินทางมาเรื่อยนะครับเดินทางมาตัวเปล่านะครับก็มีแต่ดาบศาสตราวุธเท่าที่เอามาได้มากับสมัครพรรคพวกอย่างที่คนเคย ทุกคนเคยดูหนังไอ้นี่แหละไอ้อะไรนะไอ้บางระจัน2นะครับก็นั่นแหละนะครับแล้วแกก็ปล้นมาเรื่อยนะครับปล้นกิน คือหาคือพูดง่ายๆคือมาตายเอาดาบหน้าเพื่อที่จะมาช่วยชาวบ้านบางระจันนะแต่ผมคิดว่าน่าจะมาที่หลังเขานะครับมาที่หลังกว่าจะเดินมาถึงเนี่ยแล้วก็ปล้นพม่ากินไปตามทางประมาณนี้นะครับเอาย้อนกลับมาเรื่องพอปืนแตกนะครับพอปืนแตกรอเสร็จปุ๊บปืนก็แตก แล้วก็ว่านนะครับที่ทุกคนได้กิน ก่อนออกรบทุกครั้ง ก็ถูกขโมยไปนะครับ แล้วก็ความลับบางสิ่งบางอย่างก็ถูกเปิดเผยนะครับมันก็เลยทำให้ขวัญและกำลังใจตกต่ำ พอขวัญกำลังใจตกต่ำจากนั้นนะครับ พระธรรมโชตินะครับก็ได้เจริญพระพุทธมนต์นะครับให้กับชาวบ้านนะครับเท่าที่มีนะครับเท่าที่มีตามมีตามเกิดเลยนะครับเพราะว่า ว่านที่ตัวเองมีอยู่นะครับ ถูกขโมยไปอันนี้ผมลืมอธิบายไปนะครับว่านที่พระธรรมโชติมีเนี่ยนะครับ คือเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับ ว่านชนิดนี้นะครับไม่ใช่ว่าจะมีทุกๆประเทศทุกๆที่นะแล้วก็มีเฉพาะพระธรรมโชตินะครับที่เป็นว่านมรดกตกทอดมาจนถึงมือแกนะครับ แล้วทีนี้แกก็เก็บรักษาไว้นะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับก็ต้องมาเสียว่านนั้นไปให้กับข้าศึกศัตรู เมื่อว่านนี้ตกไปถึงข้าศึกศัตรูท่านก็คิดเอาแล้วกันอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ พอถึงการรบครั้งสุดท้ายนะครับครั้งสุดท้ายเนี่ยครั้งที่8ใช่ไหมครับเราชนะมา7ครั้งครั้งที่8เนี่ยทุกท่านคิดว่าแพ้ใช่ไหมในหนังออกทำออกมาเนี่ยก็ว่าแพ้แต่จริงๆแล้วเนี่ยการรบครั้งสุดท้ายเนี่ยครั้งที่8เนี่ย ไม่ได้แพ้นะครับบางระจันไม่แพ้นะครับอันนี้เป็นข้อมูลใหม่นะครับผมไม่ได้มาบิดเบือนนะครับย้ำก่อนนะครับ บางระจันไม่แพ้นะครับก็ ไปต่อสู้กันนะครับไปต่อสู้กันปกตินี่แหละนะครับเป็นนายทองเหม็นนะครับนายทองเหม็นเนี่ยจะเหลือคนสุดท้ายนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าสลดใจในการศึกครั้งนั้นนะครับก็คือเพื่อนของนายทองเหม็นชื่อว่า นายอินนะครับแล้วก็มีเมียชื่อว่านางสา นางสานี่ท้องนะครับอีก3วันจะคลอดนะครับสุดท้ายแล้วก็ต้องมาถูกทหารพม่าฆ่าตายนะครับลูกเด็กเล็กแดงนะครับพอเวลาค่ายแตกเนี่ยพม่าก็กูเข้ากับค่ายบางระจันแล้วก็พังค่ายแล้วก็เผาค่ายนะครับแล้วก็ทำลายลูกเมียนะครับ จับคนไทยนะครับมันรักใครชอบใครมันก็เอาไปตามอำเภอใจข่มขืนแล้วก็ฆ่านะครับลูกเด็กอ่อนๆเนี่ยมันก็ฆ่านะครับฆ่าทิ้งอย่างโหดเหี้ยมอำมหิตนะ ทีนี้นะครับพอเป็นอย่างนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ย การสู้รบนะมันเป็นไปด้วยความ เสียเปรียบแล้วก็เสียขวัญกำลังใจนะในจังหวะที่ชุลมุนนั่นแหละครับมีชาวบ้านมาจากวัดเขานางบวชนะครับนายแดงนะครับเป็นลูกศิษย์ของพระธรรมโชติเนี่ยได้ลอบเข้ามานะนำพระธรรมโชตินี้ออกจากค่ายไปเพื่อที่จะกลับไปอยู่เขานางบวชที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ทุกคนอาจจะเคยดูหนังเรื่องนี้อยู่นะครับไอ้ตรงนี้ตำราการจดบันทึกนี้เป็นเรื่องจริงนะครับเป็นเรื่องจริงเป็นสิ่งที่ตรงกันอยู่นะผมเคยทำคลิป เรื่องพระธรรมโชตินี่หายไปไหนแล้วนะครับก็คือว่าไป สามารถย้อนดูได้เลยนะครับ พอหลังจากนั้นนะครับก็ ชาวบ้านเนี่ยก็ตายลงไปเรื่อยๆตายลงไปเรื่อยๆจน หมดนะครับแล้วก็เหลือแค่นายทองเหม็นกับควายนะครับนายทองเหม็นกับควายเนี่ยนะครับก็ต่อสู้นะด้วยขวานสองมือของแกนะครับขวานคู่ใจนะต่อสู้จนกองทัพพม่านะครับล้มตายไปเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็ ควายเนี่ยก็วิ่งขวิดวิ่งชนข้าศึกนะครับแต่ตัวเองเนี่ยตัวคนเนี่ยก็ สู้กับกองทัพพม่าเนี่ยที่กูเข้ามาลุมแกคนเดียวเพราะว่าคนอื่นมันตายหมดแล้วนึกออกไหมนะครับเขาก็ต้องมาลุมแกคนเดียว เขามาลุมแกนะครับจับก็จับไม่อยู่นะครับฟันแกเนี่ยพอเวลาฟันไปปุ๊บเนี่ยท่านเคยเห็นยางในรถไหมฟันปุ๊บมันก็เด้งออกมานะครับเอาค้อนไปทุบก็เด้งออกนะครับจะจับตัวแกก็จับไม่ได้เพราะว่าแกมีวิชาดีนะครับ ทุกท่านจำตอนที่แล้วได้ไหมที่ผมบอกว่าวิชาของแกเนี่ยที่ว่าแกเอาเหล้ามาสัก นั่นว่าแปลกแล้วอันนี้แปลกกว่าที่ว่าเอาเมือกปลาไหลนะมาสักตามตัวแล้วทีนี้ท่านผู้ฟังคิดว่าถ้าจับปลาไหลด้วยมือเปล่าเนี่ย ในตอนที่มันเปียกๆเนี่ย ท่านจับได้ไหมนะครับท่านอาจจะจับไม่ได้นั่นแหละครับก็คือรวมแล้ววิชาอะไรต่างๆที่ทองเหม็นมีเนี่ยเป็นคนมีวิชานะ ก็จับทองเหม็นไม่อยู่นะครับจะจับกี่คนก็จับไม่อยู่นะจะเอาค้อนทุบ หรือเอาปืนยิงเนี่ยก็ยิงไม่เข้านะครับกระเด็นออกมาเลยนะครับพอฟันปุ๊บกระเด็นออกนะไม่ระคายผิวเลยและแกก็ฆ่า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 จนพม่าเนี่ยล้มตายไปเหลือ ไม่กี่คนนะ ที่หนึ่งในนั้นก็จะมีไอ้ซุกี้พนายกองด้วยที่ขันอาสามาสู้กับ บ้านบางระจันในครั้งนั้นนะครับแล้วทีนี้มันก็หนีไป การหนีของมันเนี่ยก็ไม่ได้หนีแบบสง่างามนะครับหนีแบบ กระเสือกกระสนน่ะหนีตายประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันก็ถูกทองเหม็นทำร้ายเหมือนกันนะครับก็หนีตาย การรบพม่านะครับไทยกับพม่าเนี่ยมันก็ทำการยืดเยื้อ ในจังหวะที่นายทองเหม็นต่อสู้กับกองทัพพม่าที่มากมายมหาศาลนะที่กำลังล้อมแกอยู่นะ พม่ามันก็งงนะครับว่าทำไมบุคคลคนนี้นะครับขนาดขโมยว่านมาแล้วนะครับรู้วิธีกันวิธีแก้แล้วแต่ก็ไม่สามารถล้างอาถรรพ์ผู้ชายคนนี้ได้นะครับนายทองเหม็นนั้นก็ต่อสู้คือไม่ยอมนะครับจนทำให้การต่อสู้นั้นยืดเยื้อและทหารพม่าก็ล้มตายไปเกือบทั้งหมดเลยนะทั้งทัพมีรอดไปก็อย่างที่ผมบอกไปแหละรอดไปไม่กี่คน นะครับหนึ่งในนั้นก็มีไอซุกี้พนายกองด้วยนะครับแล้วก็กับทหารติดตามมันไปเพียงแค่หยิบมือเองแต่การหนีในครั้งนั้นก็หนีตายอย่างทุลักทุเลนะ จากนั้นซุกี้ก็ไม่หวนมาที่นี่อีกเลยนะมันก็เลยทำให้การศึกการรบในครั้งนั้นนะครับก็ บางระจันนั้นไม่แพ้นะครับผมไม่รู้หรอกว่าท่านผู้ฟังเนี่ยจะไปตัดสินในการแพ้ชนะยังไง ในการตัดสินของ ใครบางคนอาจจะคิดว่าถ้าเกิดว่าบ้านบางระจันแตกผู้คนล้มตาย ก็คือจบใช่ไหมครับไม่ว่าจะเหลือกี่คนต่อให้พม่าหนีไปนะครับไม่รู้ว่าท่านจะตัดสินยังไงแต่การศึกการรบนั้นนะก็คือว่าใครที่เป็นฝ่ายหนีใช่ไหมครับแล้วก็ฝ่ายหนึ่งยังเหลืออยู่เนี่ยก็แสดงว่าฝ่ายไทยชนะในครั้งนั้นนะครับก็คือเหลือแค่นายทองเหม็นคนเดียวนะครับกับควายนะครับควายแกนี่ก็แสนรู้อย่างที่ผมบอกไปเนี่ยควายก็ฟันแทงไม่เข้าเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าหนังมันหนานะก็คือแกก็ลงของให้เหมือนกันแกก็สักยันสักอะไรให้กับ ของของแกเหมือนกันนะครับและจากนั้นนะครับแกก็ ชนะนะครับและแกก็อยู่ที่หมู่บ้านของแกด้วยความว้าเหวนะครับก็ไว้ติดตามตอนต่อไปนะครับ